สาธุถ้ามุดมีบุญก็ขอให้เจอ พี่น้อง ที่ร่วมท้องกันมาหรือไม่แม่มีชีวิตอยู่ขอให้เจอ
อีเต้ยอีจันวันนี้เราเดินทางมากันที่จังหวัดตราดเพื่อพูดคุยกับแม่สงครับ แกอายุอานามก็ปาเข้าไป67ปีแล้วแหละ เธอบอกว่าเป็นคนไทยแท้ๆแต่ยังต้องอยู่อย่างไร้สถานะมาทั้งชีวิตเพราะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องเมื่อ50ปีก่อน หากมีโอกาสคงยังไม่สายที่จะทำบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง50ปีที่ขาดการติดต่อกับญาติพี่น้อง50ปีที่สิทธิสวัสดิการขาดหายไป ปลายทางของภารกิจจะพบเจอกับบทสรุปแบบไหนลุ้นและเอาใจช่วยไปด้วยกันวันนี้ครับ แม่ทำไมถึงได้มาอยู่ที่ตราด
ก็ตามแฟนมา
หรอแฟนเป็นคนที่ไหน
คนที่จันทร์
แฟนเป็นคนจันทบุรีมาเจอกันได้ยังไงจ๊ะ
ก็เมื่อก่อนพ่อแม่ของแฟนเขา ทำไร่มันที่ ชนศรีราชา
ก็มากับตากับยายมารับจ้าง
มารับจ้างเขามากับตากับยาย
พ่อกับแม่
พ่
พ่อกับแม่ของแม่
อกับแม่
แล้วไปแยกกันตอนไหนอะครับ
พอเซ็นผีก็ตาแล้วเขาก็พามา จังหวัดจันทร์นี่แหละ
เส้นผีคือผูกข้อไม้ข้อมือ
หมายถึง
ใช่ใช่
เออ
แต่งงานสมัยก่อนอะไรอย่างงี้
จ้ะ แล้วพอนั่นเขาก็ไม่รู้ย้ายไปไหนกันอีก ไม่รู้พาน้องไปไหนย้ายไปไหนก็ไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ย เราก็เป็นคนไม่รู้หนังสือด้วยไงก็ เลย
คือผัวพาไปไหนก็ไปนั่นน่ะ
ตอนนั้นอายุ14ย่าง15
เออ
ทำไมเราถึงรู้ว่าเรา14 15ทำไมเรารู้ว่าเราอายุเท่านั้น
ก็แม่บอกไง
แม่บอก
บอกว่า 14ย่าง 15
แต่เราไม่มีเอกสารอะไรที่เราจะรู้ว่าเราเกิดปีอะไรเกิดวันไหนเดือนไหนคุณรู้วันเกิดไหม
ไม่มีอะไรเลยไม่มี แต่
เขาจำปีเกิดได้คือ 2500
จำพ่ อแม่เขาบอกไว้แค่วันเดือนปีเกิด
ครับ
แต่ หลักฐานอะไรคือไม่มีคือพ่อเขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยเหมือนน้องทุกคนก็จะไม่มีอะไรอย่างงี้ไงคือว่าไปเรื่อยๆพ่อเขาก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ความพลัดพรากที่เกิดจากการแยกย้ายกันไปทำมาหากินในยุคที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึงกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็หลายปีที่ขาดการติดต่อและยากจะตามหากันและกันแล้วละครับ ถามย้อนกลับไปนิดนึงแม่เป็นคนบ้านเกิดที่ไหนจ๊ะ
จังหวัดบุรีรัมย์บ้านโนนสุวรรณ
ตำบล
ตำบล หนองกี่
หนองกี่
อำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรัมย์ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ทำไมจำได้อะครับ
ก็คือว่ามัน ตอนนั้นก็คือ เหมือนก็ พอจำได้เพราะตอนนั้นที่ จะออกมาจากบ้านโนนสุวรรณนะต้องขี่เกวียน3 วันถึงจะถึง ไอ้หนองกี่ต้องขี่เกวียนอย่างเดียว
คืออะไร
ก็
ตำบล
ตำบล
ไปทำอะไร
คือแบบต้องพอครบรอบเขาก็จะพากันออกมาเกวียนหลายๆลำงี้ไงมาซื้ออุปกรณ์พวก หอมกระเทียมเนื้ออะไรที่ของจะเป็นอ่ะ
ครบรอบอะไร
มาจ่ายตลาด
อ๋อของหมดทีนึง
ของหมดทีนึงเขาก็รวบรวมชาวบ้านคือมาหลายๆคนพอเวลามืดตรงไหนเขาก็จะจอดเกวียนนอนแล้วก็จะ มีเวรกันเหมือนสมัยนั้นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์มันเข้า แล้วก็คือว่าสมัยนั้นก็เหมือนคนโบราณก็เชื่อว่ามีผีโป่งผีป่าอะไรงี้ไง เขาก็ ผัดเวรกันนอนเป็นยาม พวกลูกหลานก็นอนอยู่บนเกวียนเงี้ย3 วันถึงจะถึงตำบลหนองกี่อ่ะ
แล้วจะได้ซื้อของ
ใช่ซื้อของพอก็กลับมาก็ต้องมืดตรงไหนก็นอนตรงนั้นอีก
3 วันอีก
3 วัน
เป็นอาทิตย์เลยหรอกว่าจะได้ใช้ของอีกทีนึงเนี่ย
ใช่
แล้วตอนที่อยู่ที่โนนสุวรรณอ่ะ อยู่บ้านกันยังไงครับหมู่บ้านในหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันเยอะไหมอยู่กัน
ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนคนบ้านนอกเขาก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านกลุ่มๆกันนะ
บ้านไม้
บ้านไม้
ยกใต้ถุนอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นใต้ถุน
อ๋อก็คือบ้านเราชัดเจนว่าบ้านเราเป็นหลังเลยเรามีบ้านเป็นหลังเลยอยู่กันกี่คนครับตอนนั้นเวลานั่งจะนั่งเกวียนออกมากันอ่ะ
ก็อยู่ตอนนั้นก็ ตาก็ยังอยู่ยายก็ยังอยู่ พ่อแม่แล้วก็พี่ชายต่างพ่ออีกคนนึง ก็อยู่กันเนี่ย
ตายายพี่ชายต่างพ่อ
พี่ชายต่างพ่อ
ชื่อ
จริงๆเขาน่ะไอ้ชื่อจริงๆเขาชื่อไอ้อ้อ แล้วคนพอชื่อเล่นเขาชื่อไอ้นง ตอนนี้เขาเหมือนว่าเขาไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งแล้วเขาก็หายไปอีก เหมือนว่า คอมมิวนิสต์จับตัวไปงี้ไงสมัยนั้นน่ะคอมมิวนิสต์มันเข้าหมู่บ้าน ที่โรงเรียนก็ ครูก็ไม่มีสอนมีแต่ พวกทหารน่ะที่สอนมูปลาปลาไปเงี้ย
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไร
โรงเรียนโนนสุวรรณเนี่ย
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
ใช่
เหรอจำใช่เปล่า
ใช่
แล้วเขาบอกเขาเคยเรียนกับทหาร
เคยเรียนกับทหาร
เรียนกับกระดานอะไรอ่ะ
เรียนกับกระดานดำ
กระดานไม้
กระดานไม้กระดานดำอ่ะ
อ๋อ แรกเริ่มเดิมทีที่แม่สงจำได้ก็คือตัวแกเองอยู่ที่บ้านโนนสุวรรณพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่งที่พ่อทะเลาะกับแม่
พอเริ่มจะได้เรียนหนังสือพอว่าคอมมิวนิสต์ซาพอจะได้เรียนก็นี่พ่อแม่เขาก็ทะเลาะกันแตกแยกกัน เขาก็ดักเอาเราก็แม่เนี่ยน้องสาวคนหนึ่งน้องสาวติดกันนะเขาก็ หนีแม่ไปเขาก็เอาเรา
หอบลูกไปสองคนว่างั้นเถอะ
หอบลูกไปสองคนเขาก็ไป
พอไปโคราช
ที่โคราชเนี่ยเขาก็ไป รับจ้างทั่วไป แล้วเขาก็ไปมีเมียใหม่คนหนึ่ง เมียใหม่เขาก็
ที่โคราชนะ
ใช่
ก็มี3คน
ใช่ครับ
ที่ไปโคราช
ใช่
แล้วก็ทิ้ง
ถึงแม่เขาอยู่บ้านเกิดเขาเนี่ย
เมีย ทิ้งลูกอ๋อนี่คือโดนหายไปแล้ว หลังจากแยกทางกันสักพักพ่อกับแม่ก็กลับไปคืนดีกันแต่พ่อได้ยกตัวแม่สงเองและน้องสาวให้คนอื่นไปครับ
เขากลับไปหาแม่แล้วเขาก็ไปบอกแม่ว่าเขายกลูกให้คนอื่นไปแล้ว ตอนนี้ ตอนที่เขาจะมาตามกลับเขาไม่มาด้วยก็ให้ตากับแม่มา เอา กลับแต่ไปอีกบ้านหนึ่งจะไปเอาน้องสาวกลับ อันนั้นเขาทำสัญญา
เขาเลยไม่คืน
เขาเลยไม่คืนแล้วน้องสาวมันก็เหมือนมันก็ไม่อยากกลับมันคืออยู่แบบ พ่อแม่ใหม่เขาสบายไง
สบายอ๋อจำนงใช่ไหม
ใช่
10 กว่าปีผ่านไปหลังจากครอบครัวพากันไปทำมาหากินที่จังหวัดชลบุรีอายุ 17 แม่สงก็แยกมามีครอบครัวที่จังหวัดจันทบุรีส่วนพ่อและแม่ก็กลับบ้านเกิดบุรีรัมย์ครับ และจุดนั้นเองแหละครับที่ทำให้เกิดการพลัดพรากอันยาวนาน
จนกระทั่งอายุเท่าไหร่ ที่มีจุนอ่ะ
อายุ20แล้ว
อันนั้นมีลูกคนแรก แล้วตากลับมาจากบุรีรัมย์มาตามหาแม่ที่จันทร์
เขาตามเจอ
ตาโบราณเนี่ยเหรอ
เขากลับมาตาม ตาโบราณนี่แหละ
เขามาตามเจอเพราะว่าเขาขับรถมาสด้าไง
มาตามหา พ่อเขาขับมาด้าอยู่ที่จันทร์ แล้วเขาก็มาตามเจอแม่ที่จันทร์ตอนนั้นมีลูกชายคนหนึ่งละ ได้เดือน
เรื่อง
กว่าๆเนาะ
คนโตอะเหรอ
คนโตสุด
คนโต
อ๋อ ที่สาบสูญเนี่ยนะ
แล้วก็
ใช่ใช่
เหมือนแบบตาจะมารับแม่กลับบ้านอะ
อืม
แต่ พ่อเขาไม่ให้กลับ
อืม
เขาไม่ยอม
แฟนไม่ให้กลับ
ให้เมีย
อืม
อืม
แล้วตาก็เลยเอาเสื้อผ้าแม่กลับไปให้ยายดูต่างหน้า
อืม อืม
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
เออ ไม่ได้เจอกันอีกเลยไม่ได้ติดต่
ตั้งแต่แม่อายุ 20 ตอนมีลูกคนแรก
อกันเลย ก็คือพ่อเขาบอก มึงก็เอาอะไรสักอย่างหนึ่งว่า พ่อมาตามเจอแล้ว
มันแบบ เอาไปยืนยันว่าเจอแม่จริงๆเอาไปให้ยายดู
เอาไปให้แม่ดู เออ โอ้ไปให้
แล้วแม่ก็จะกลับไหมวันนั้นถ้าแฟนไม่ห้าม
จะกลับ
กลับ
เหรอ
เขาจะขึ้นรถโดยสารอยู่แล้วแต่พ่อก็ขู่
เขาจะคือ เออ เออ
ไม่ให้เมียไป
เขา ตามตามมาขู่ว่าถ้า เอ็งขึ้นรถกับพ่อไปเขาจะ เตะทั้ง <laughs> พ่อทั้งลูกก็ไม่ให้ขึ้นรถเลย
โอ้
มันห่วงเมียว่างั้นเถอะ
รถบัส เออ
อืมแล้วแม่ทำไงอ่ะ
ไม่ให้กลับ
ก็อยู่ต่อ
ก็อยู่ต่อ ก็ไม่ได้ไปจนบัดนั้นจนบัดนี้ก็ไม่ได้เจอพ่อเจอแม่ไม่เจอใครอีกเลยก็อยู่ กับเขาเนี่ย
แล้วเนี่ยนึกย้อนกลับไปแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ณวันนั้นที่เป็นแบบ ได้ตัดขาดกับพ่อกับแม่ไปเลยอะไรเงี้ย
ก็เสียใจนะแต่ตัวเองก็แบบตัวเองก็ไม่รู้หนังสือไม่อะไรอย่างงี้ไง ก็ต้องก็คืออยู่ก็ พึ่งผัวไปเรื่อยๆอย่างงี้ไง
คือผัวพาไปอยู่ไหนก็ไปอ่ะ
เออผัวพาไปอยู่ไหนก็ไปอย่างเงี้ย
อืม วันเนี้ยแม่นึกถึงพ่อกับแม่แล้วอยากบอกอะไรกับเขาไหม
ก็อยากบอก ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก ถ้าแม่เขายังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะ ให้เขามาอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้โห
<chuckles>
แต่แม่ก็67แล้วนะ
<chuckles> ก็ไม่รู้เขาจะมีชีวิตอยู่เปล่า
ก็ยังนั่งไล่กันอยู่เลยยายจะอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อืม
<chuckles>
ไล่ไม่ถูกเลย <laughs> แต่ใจคือใจเราอ่ะอยากทำบัตรประชาชนให้เขา
อืมอืมอืม
เรื่องของเรื่องอ่ะ ก็เลยอยากแต่อยากมานานแล้วนะตั้งแต่สมัย ที่ไปครั้งที่แล้วนั่นแหละก็คือเดินเรื่องให้เขานี่แหละ คือทางอำเภอเขาก็แนะนำไปหาญาติเขามาสักคนหนึ่งเพื่อมายืนยันตัวตนเขาว่าเขาเป็นคนไทย
อืม อ๋อ
อืม ก็แต่พอไปแล้วเราเหมือนแบบไปเจอทางตันอ่ะเราไปไหนไม่ได้อ่ะ
คือว่า
ก็เลยล้มเลิกไปเรื่องนี้
ก็เลยก็ต้อง เป็นคน เถื่อนมาเรื่อยๆ
แล้วมันมีผลกระทบอะไรยังไงกับชีวิตแม่ไหม
ผล กระทบก็คือว่า เขามีอะไรเราก็ไม่ได้กับเขาแถมไปหาหมอลูกก็ต้องเสียตังค์ทุกเดือน แบบเบาหวานความดันไขมันเงี้ย ลูกก็เสียตังค์ทุกเดือน
เป็นการแต่ตอนนึง
เสียสิทธิ์ไปหมดแน่
เสียใจไหม
ก็เสียใจนะบางครั้งแต่บางครั้งก็ต้องทำใจ คือว่าคิดมากก็เหมือน เราก็ บางทีเคยคิดว่าโอ้ อยากจะฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่งงี้ไง
ทำไมอะ
เคยคิดมากคิดบ่อยด้วยพอมาก็คิดปง เขาอยู่กันได้เราก็ต้องอยู่กันได้ ก็เลยอยู่มาเรื่อยๆเนี่ย ลูกเขาก็ปลอบใจมั่งอะไรมั่ง ก็อยู่ได้ทั้งไอ้คนนู้นคนนี้เนี่ยก็มีสองคนเนี่ยที่เขาคอยปลอบใจเลี้ยงดู เราก็ถึงได้ทำใจได้
การอยู่อย่างไร้สถานะนอกจากจะเสียสิทธิ์ที่ควรจะได้รับแล้วมากไปกว่านั้นมันยังทำให้การตามหากันและกันของพ่อแม่พี่น้องที่เหลือของแม่สงเป็นไปได้ยากมากๆด้วยครับ ออกตามหาญาติเพื่อที่จะไปทำบัตรประชาชน
ใช่ ใช่
ครั้งแรกตอนไหนตอนพี่เล็กอายุเท่าไหร่
ป.6 อายุ12หรือ13เช่ารถญาติพ่อที่จันทร์นี่แหละให้เขาพาไปก็นั่งรถกระบะกันไปเนี่ย ไปบุรีรัมย์เลยแล้วก็ตรงดิ่งไปคูเมืองนี่แหละ
ไปทำไมถึงเป็นคูเมืองทั้งที่ตัวเองอยู่โนนสุวรรณ
เพื่อไปหา ป้าเลี่ยน คือยายเลี่ยนนี่แหละ
อ๋อ
เพื่อคือเหมือนคล้ายๆยายเลี่ยนอ่ะจะเป็นผู้ใหญ่อ่ะ แล้วเหมือนแบบเป็นจุดศูนย์รวมของญาติปะ เพื่อที่แบบถ้าเจอยายเลี่ยนอาจจะเจอตาหรือเจอยายเขาอาจจะติดต่อกันอยู่
เพราะว่าตาเขาก็
อ๋อ
คือ
ชอบไปหาพี่สาวคนนี้
ตากับยายพ่อกับแม่ของแม่เขาเหมือนอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งอ่ะ แต่คือยายเลี่ยนอันนี้อยู่มีบ้านเป็นหลักแหล่งแน่เป็นบ้านเขาเองอัน
อืม
เป็นบ้านเขาเอง
เนี้ย คือถึงไปที่นั่นไง
แล้วทำไมคนขับพาเราไปถูกคูเมืองอ่ะใครเป็นคนบอกทาง
พ่อบอกทาง
พ่อ แฟนแม่บอกทางเขาเพราะว่าเคยไป
อ่า
เคยไป
ก็แล้วก็ไปนั่งเถียงกันในรถคลับคล้ายคลับคาวบ้านหลังนี้
อ๋อ
<chuckles>
จนไปเจอแฟนของแม่บุญโฮม
บุญโฮม
มาทัก
มาจอดรถทัก
จังหวะมันก็เหมาะเนาะ
อ๋อคือแบบก็เหมาะเหมือนกันน่ะ
เออ
แต่ก็ แห้วเหมือนเดิม
แห้ว
เขาก็ได้แค่บอกว่า
พอเขาติดต่อได้ไม่ได้เหมือนกันไง
เขาก็ติดต่อไม่ได้ แค่แม่เขาไปบอกพี่บอกป้าว่าน้องชายเขาตายแล้วนะเป็นบาดพยักตาย
แฟนของ ฮะ
ซึ่ง
แม่นี่คือใคร
ยาย
ยา
แสงอะ
ยายแสง
ยายแสง
ยแสง
ไปบอกใครครับ
ไปบอกป้า
ไปบอกป้าเลี่ยน
ป้าเรียน
ไปบอกป้าเลียน
คือป้าเลี่ยนเป็นพี่สาวตาบัวลา
แล้วเขามาจากไหน
นั่นน่ะสิเขามา
คือไม่รู้พิกัดเขาไง
แล้วเขาได้เจอยายเลี่ยนไหมเขาตั้งใจจะมาบอกยายเลี่ยน
ไม่รู้พิกัด
เจอ
ว่านายบัวลาตาย
เจอ
เจอ
แล้วแล้วเขาเจอไหมครับ
ตอนนั้นยายเลี่ยนยังไม่ตายตอนนั้นอ่ะ
เจอ
อ๋อแต่ตัวแม่กับพี่เล็กไปเนี่ยไม่ได้เจอยายเลี่ยน
เออไม่เจอ
ได้เจอคุณยายบุญโฮม
น่ะ
เออ
เพราะอะไรครับไม่ได้เจอยายเลี่ยนเพราะอะไร
ใช่
เขาตายแล้วไปเขาปลงใน 5 วัน
เขาตายแล้ว เขาเพิ่งปลงได้ 5 วันหรือไงไม่รู้ตอนไปถึงอะ
เออ
อ่าโอเค
แบบ นิดเดียวเองอะ
เออ
ข่าวคราวสุดท้ายที่ได้รู้หลังจากมีโอกาสได้กลับไปที่บ้านพี่สาวของพ่อเพื่อไปฟังข่าวว่าพ่อตัวเองเสียชีวิตไปแล้วและคนที่เหลืออยู่ก็ขาดการติดต่อกันมานานแล้วเช่นกัน
ตาบัวลามีพี่น้องอีกคนก่อนเดี๋ยวเรา
เออ
ตาบัวลามีใครบ้างที่แม่จำได้
ที่ ที่เกิดมาจำได้ที่เขาเคยเลี้ยงก็คือป้าเลี่ยนเนี่ย
ป้าเลียน
แล้วคนอื่นไม่เคยรู้จักพ่อไม่เคยพาไป
อ๋อชื่อก็ไม่รู้เลยทีนี้
ไม่รู้รู้คนเดียวป้าเลี่ยน
ป้าเลียนเป็นพี่สาวพ่อ
เป็นพี่สาวของพ่อ
เป็นพี่สาวคนโตของพ่อ
ยังไงไง
แล้วแม่แสงมีพี่น้องกี่คนครับจำได้ไหมเอ่ยชื่ออะไรมั่ง
มีพี่น้องกี่คน ที่รู้นะมี ที่บ้านเขาอยู่ใกล้กันสมัยก่อนน่ะ มี จำชื่อป้าคนนี้ได้ ชื่อป้ากุล
ป้ากุล
ป้ากุลแต่ผัวเขาชื่ออะไรไม่รู้อะเนี่ยที่รู้จักพี่สาวแม่กับคนเนี้ยป้ากุล
ป้ากุล แต่นามสกุลแม่นี่ไม่รู้เลยนามสกุล
ไม่รู้อะ
เออ
ดั้งเดิม
ไม่รู้
นามคุณยายแม่ไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้เลย
ยากจัง
ไม่เคยรู้เรื่องเลย
แม่ไล่เลียงพี่น้องของแม่ให้เต้ยฟังอีกทีซิเอาที่เป็นสายเลือดเดียวกันน่ะ
สายเลือดเดียวกัน
ลูกของพ่อบัวลากับแม่แสงเนี่ย
นี่เท่ากันนี่คนโตเลย
คนโตคนชื่ออ๋อเขาคนละพ่อ
คนละ
คนโต
อ๋อสง
อ๋อจำนงนงหรือจำนง
นง
จำนงเนี่ยผู้หญิงอะ
จำนงผู้หญิง
แล้วต่อจากจำนงก็คือนงผู้ชายใช่ไหม พอนงผู้ชายแล้วก็มาตัวเล็กสุดอะไม่รู้ชื่ออะไรเพราะนี่ไม่รู้ชื่อ
ต่อจากจำนงไงสังเวียน
อ๋อเออ
อ๋อมีสังเวียนสังเวียนนี่เราไม่ได้เอ่ยถึงเลยเนาะ สังเวียนนี่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็พ่อเขาก็ยกให้คนโคราช
อ๋อที่บอกว่า
สังเวียนผู้ชายนั่นนะ
ผู้ชาย
ยกให้คนโคราชอีก
เออ
สับสนปะเนี่ย
จำนงก็ยกให้คนโคราชสังเวียนก็ให้คนโคราช
ใช่ ใช่แต่เขาอยู่คนละอำเภอคนละหมู่บ้าน
อ๋อ
สังเวียนเนี่ยเขา จะยกให้ทีหลังตอนที่อยู่กับพ่อมึงที่ ศรีราชาเนี่ยสังเวียนยังอยู่แล้วพอมาอีกทีนึง ได้ข่าวว่าเขายกไอ้สังเวียนให้ เขาย้อนไปที่โคราชอ่ะ เขาก็ไปให้
คือข่าวนี้ไม่แน่นอนว่างั้นเถอะ
ไม่แน่นอน
ตอนนี้เบาะแสที่มีในมือเรารู้เพียงชื่อเล่นกับนามสกุลตระกูลปุริมาตังซึ่งดูจะกว้างเอามากๆเลยแหละครับสถานที่ผู้คนกับการเวลาที่เปลี่ยนไปจุดเริ่มต้นของความหวังครั้งนี้เอาเข้าจริงอีเต้ยก็แอบหวั่นนะครับว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สิ้นสุดเบาะแสเพราะอายุขัยคนหรือเปล่าเอาใจช่วยภารกิจนี้ในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวหนูช่วยเต็มที่เท่าที่หนูจะทำได้เลยนะแม่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะ เต็มที่เต็มที่เดี๋ยวเต้ยช่วยเต็มที่ นะครับ
ขอให้เจอ
เนาะขอให้เจอแต่ไม่รับปากนะจะเจอหรือเปล่านะ
จ้ะ จ้ะ เกิดมาขอนคนแล้วยังไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ถ้าไม่มีลูกดีก็ใส่ไม่เป็นอะไรแล้ว ดีไม่หมดเลย
มีลูกดีก็เพราะมีแม่ดี ก็ภาวนาให้เจอแค่นั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะ60 กว่าปีมันอยู่มาได้แล้วมันก็อยู่ได้แหละ เจอแล้วทำบัตรไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสแต่เหมือนว่าให้คำมีญาติบ้างอะ อันจริงๆก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลยนะถ้าไม่มีลูกมีผัว
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ